อีกเรื่องหนึ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ออกมาลุยนะครับก็คือเรื่องในแวดวงตำรวจนั่นเองครับ ใครก็รู้ครับว่าเสรีพิสุทธิ์คือตำรวจ และแน่นอนเสรีพิสุทธิ์ก็มั่นใจว่าตัวเอง รู้เรื่องราวในแวดวงตำรวจ ไม่แพ้ใครในประเทศนี้ เคยเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้วนะครับมีชีวิตผูกพันอยู่กับการเป็นตำรวจมาตลอดชีวิตก่อนที่จะมาเป็นนักการเมือง เพราะฉะนั้นด้วยความเชื่อมั่นว่าตนเองรอบรู้ในเรื่องของตำรวจเนี่ย ก็เลยมีการพูดคุยกันเกิดขึ้น กับการที่จะเข้าไปดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสรีพิสุทธิ์ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับและเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครหยิบยกขึ้นมา พวกเราลองฟังดูนะครับ ว่าสิ่งที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดนั้น เป็นอย่างไงกันแน่ครับ
จะถามว่าน้อยใจไหมก็บอกน้อยใจนะครับนะจะเห็นว่าวันที่ไปประชุมที่พรรคเพื่อไทยนะเพื่อเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมพูดไปแดกดันพรรคเพื่อไทยไปว่าพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยรับใช้เพื่อพรรคเพื่อไทยมาทั้งชีวิตแล้วนะคนก็ไม่เข้าใจนะก็ยังวิเคราะห์มึงเป็นพรรคการเมืองเป็นพรรคด้วยกันทำไมไปรับใช้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ผมแดกดันว่ากูรับใช้มึงมาทั้งชีวิตแล้วกูช่วยมึงมาตลอดว่างั้นนะนะพูดให้ดูดีหน่อยแต่แดกดันไปงั้นนะนะนะในครั้งนี้จะเผื่อจะมีโอกาสทำงานร่วมรัฐบาลบ้างใช่ไหมเพราะคุณดูสิปัญหาตำรวจเป็นยังไงมีใครคิดจะแก้ไขปัญหาตำรวจมั่งเละเทะตลอดนะนะคนในพรรคเพื่อไทยก็มีสติปัญญาเพียงเท่านี้พูดจริงๆผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคนที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีแม้กระทั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วยบอกว่างานตำรวจเนี่ยวีหนึ่งก็จะดูแลเองวีหนึ่งก็หมายถึงทักษิณก็จะดูแลเองเพราะเขารู้จักตำรวจดีเขาลืมเหรอว่าผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติมาก่อนคุณทักษิณจะรู้จักตำรวจดีเท่าผมได้ไงเพราะฉะนั้นเขาไม่ให้ใครคุมหรอกใช่ไหมเอาละผมก็เลยบอกไปว่าถ้าคิดอย่างนี้ก็โง่ดิเพียงแต่ว่าถึงเวลาก็จะแต่งตั้งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติแล้วก็สะบัดตูดไปเหมือนคุณเศรษฐาน่ะมาเป็นนายกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติประชุมแต่งตั้งผบ.ตร.เสร็จแล้วกูก็ไปละไม่ได้เคยคิดทำงานให้ตำรวจเลยไม่รู้ว่าจะทำงานตำรวจคืออะไรนี่ก็เหมือนกันคิดจะคุมการแต่งตั้งให้ได้แค่นั้นเองเพื่อผู้บัญชาการผู้การผู้กำกับจะได้เป็นคนของตัวเองคะแนนพรรคตัวเองสสจะดีมากคิดอยู่แค่นี้